สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัด ทับโพธิ์ทองนะทุกคน ก็วัดนี้สวยมากนะ วันนี้ก็เป็น วันที่ว่าเงียบสงบดีนะทุกคน ก็ไม่ค่อยมีใครมากันนะ ที่นี่เงียบดีมากทุกคน ใครที่ชอบเที่ยวที่แบบว่า เงียบๆแล้วสบายๆอย่างนี้ก็ที่นี่เลยนะ พญานาคสวยมากทุกคน อันนี้คือผมมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะ ก็ อยากมาอีกอะ เพราะว่ามันสวยดีนะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูในโบสถ์ตรงด้านหน้าเนี่ยนะ ก็ที่นี่ก็จะมีอยู่แค่โบสถ์นี้อันเดียวนะ ก็ ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อบาร์นะ ก็จะมีที่นั่งเล่นต่างๆ เยอะนะเนี่ยที่เลี้ยงอาหารปลาหรืออะไรประมาณนี้นะทุกคน แต่ทำให้สวยมากนะทุกคน ตามตามต้นไม้พวกนี้ทำให้สวยมากเห็นไหมครับ ด้านล่างนี่ก็จะมีนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านล่างด้วยนะ สวยมากทุกคน ก้อนหินด้วย อลังการปะ จะมีสิงโตเลยนะ อันนี้เขาเรียกอะไรวะ สิงโตใช่ปะ แต่ก็ เป็นอีกแบบหนึ่งนะ เขาจะมีจุดที่ว่า สวยๆเยอะนะ นั่งเล่นสบายๆทุกคนเนี่ย จะเป็นแผ่นหินเลยนะ เห็นปะ แล้วก็ มานั่งเล่นชิลๆได้นะทุกคน ต้นไม้นี่สวยนะ ไปเราไปดูด้านบนกันก่อนนะ แล้วค่อยลงมาดูด้านล่างนี่กันนะครับ พา เดี๋ยวค่อยลงมาพาไปดูรอบๆด้านนอกนะ ด้านล่างนี่ก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะ ทำให้สวยมากทุกคน ไปเราขึ้นไปดูด้านบนกัน มันเปิดได้อยู่ใช่ไหม
เปิดอยู่แต่ว่าไม่รู้เปิดไฟตรงไหน
เหรอ
มืดเลย
อ๋อแต่ไม่มีไฟใช่ไหมเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่า ยังไงบ้างเนาะ ข้างๆพวกนี้สวยมากทุกคน ไปเราเข้าไปดูด้านในกัน แต่เขาไม่ได้ล็อกไว้ แต่ไม่รู้เปิดไฟตรงไหน อันนี้สวยมากเนาะทำให้ดู อ๋อ ด้านในนี่มืด นะ ไม่เป็นไรถ้าเปิดประตูไว้มันก็สว่างนะ อืม เออเดี๋ยวไม่เห็นสวิตช์เปิดไฟเนาะ ก็ด้านในนี่ก็ สวยมากทุกคนเห็นไหม แต่ถ้าเปิดประตูไว้แล้วก็แสงสว่างก็พอมองเห็นอยู่นะ ไม่ได้มืดมากทุกคน นี่ตามกำแพงทำให้สวยมากวาดรูปไปเนาะ สวยเลยอะทุกคนที่นี่นะ ด้านไหนนี่สวยอะตัวเอง โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระแป๊บหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวค่อยพาลงไปดูด้านล่างกันนะครับ โอเคเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูด้านล่างนี้ก่อนนะว่า จะมีอะไรด้านในนะ ผมว่าประตูน่าจะเปิดได้อยู่เนาะ อ่าเปิดได้อยู่ทุกคนเขาไม่ได้ล็อกไว้นะ อืมด้านล่างนี้ก็จะมีพระนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคน แค่เดี๋ยวเราออกไปด้านล่างนี้นะ ด้านในนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะทุกคน นี่พอเราได้ออกมาด้านล่างนี้ก็ จริงๆแล้วโบสถ์ก็อยู่ตรงกลางน้ำนะนี่น้ำอยู่รอบๆเลยนะทุกคน อันนี้จะเป็นด้านหลังนะ สวยมากทุกคนด้านหลัง ตรงนี้ก็จะมีทางไปอยู่นะแต่ไม่รู้ไปไหนนะ ก็เห็นเดินเข้าไปในป่านู่นเลย มีสะพานอยู่นะ ก็ด้านรอบๆด้านนอกนี่ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะทุกคน ก็ถือว่าสวยมากนะเป็นวัดที่สวยที่สุด ที่นี่แหละผมว่า โบสถ์กลางน้ำนะนี่มีแต่น้ำรอบๆเลย ตัวนั้นใหญ่มากเลยตัวเงินตัวทองนะ เข้เข้จระเข้ อ่านี่ก็เป็นด้านข้างๆนะทุกคน สวยมาก นี่ตรงที่จะเดินไปตรงสะพานตรงนี้ก็ น่าจะเป็นวัดนะทุกคน เดี๋ยวลองพาทุกคนไปดูนะว่า มันมีอะไรบ้างเนาะเห็นพวกนี้ทำให้สวยมากเลย มันจะมีรูมีอะไรด้วยนะ สวยเลยอะสวยเลยอะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันเนาะไปดูตรงนั้นก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะ ต้องข้ามสะพานไปฝั่งโน้นนะ เงียบดีทุกคน สบาย สำหรับผมนะที่ว่า ไปเที่ยวที่ไหนที่แบบว่าแบบไม่มีคนเยอะแออัดอะไรพวกนี้เราจะถ่ายรูปถ่ายอะไรก็แบบ สบายใจเราได้ ก็ผมชอบนะ เดินไปดูทางนี้ก็จะเป็นโบสถ์ไม้นะทุกคน ลองขึ้นไปดูนะ มีพระอยู่หรือเปล่า ก็ไม่มีนะทุกคนเขาปิดไว้ด้วยนะ สามารถขึ้นไปไม่ได้ ก็คล้ายๆเป็นกุฏิพระนะทุกคน อืม ด้านหลังนี้ก็จะเป็นป่าแล้วเนาะ คล้ายๆวัดป่า อืม สามารถเดินดูรอบๆด้านนอกนี้ได้ทุกคน แต่ในโบสถ์ในนี่เขาไม่ให้เข้านะเขาปิดไว้อยู่ครับ โอเคเดี๋ยวเราก็รอบนี้ก็ก็กลับไปขึ้นที่เดิมนะทุกคน โอเค ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับ วัด ทับโพธิ์ทองเนาะที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับทุกคน ใครที่อยากมาก็พิมพ์หาไปใน จี พี เอส เลย ก็ตามทางมาได้เลยนะครับ จากนี้มองไปวัดสวยปะสวยนะ แต่ว่ามีที่นั่งเล่นเยอะแยะนะตรงนี้ชอบตรงนี้แหละ ลมเย็นดีนะทุกคนที่นี่ไม่ร้อนนะ